อย่างที่บอกก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการรับแจ้งเมื่อประมาณ
ค่ะ
4 ทุ่มนะคะของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะว่าทางพนักงานสอบสวนสภ.นครปฐมนะคะได้รับแจ้งตอน 4 ทุ่มนะคะว่ามีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บในพื้นที่ของตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐมนะคะก็
ค่ะ
ที่เกิดเหตุนั้นก็อย่างที่ทราบข่าวเบื้องต้นก็คือตอนนี้คือเป็นบริเวณลานกว้างหน้าบ้านหลังหนึ่งนะคะทราบชื่อว่าเป็นบ้านของกำนันนก
ค่ะ
กำนันนกเนี่ยก็เป็นคนดังเมืองนครปฐมเหมือนกันนะคะทราบชื่อกำนันนกก็คือนายปวีณจันทร์คล้ายนะคะซึ่งนะคะตำรวจทั้งสองท่านถูกเชิญให้ไปทานอาหารร่วมกันกับที่บ้านของกำนันนกซึ่งปกติกำนันนกเนี่ยเขาจะมีการจัดเลี้ยงเดือนละ1ครั้งคือจัดเลี้ยงให้กับพรรคพวกอะไรต่างๆในเดือนละ1ครั้งนะคะแล้วก็มีการเชิญตำรวจทั้งสองนายมาทานข้าวด้วยบอกว่ามาอยากทำความรู้จักนะคะเชิญมาทำข้าวเพราะว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันก็มาทำความรู้จักกันไว้นะคะแต่ระหว่างในเรื่องของการเดินทางมาถึงแล้วก็การรับประทานอาหารนั้นนะคะกำนันนกนั้นก็ไปพูดคุยกับท่านสารวัตรนะคะสารวัตรศิวกรนะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทูตในเรื่องเขาบอกประเด็นสาเหตุก็น่าจะเป็นในเรื่องของ การที่ขอพูดคุยกันในเรื่องของแต่งตั้งโยกย้ายกัน ย้ายแต่ให้กับพรรคพวกของกำนันที่อยู่ในสายงานสังกัดของพันตำรวจตรีศิวกรนะคะแต่ปรากฏว่าทางท่านสารวัตรศิวกรท่านก็บอกว่าการแต่งตั้งโยกย้ายหรือการย้ายใครเนี่ยก็ให้เหตุผลว่ามันก็เป็นไปตามระเบียบขั้นตอนของต้นสังกัดแล้วก็ดูที่ผลงานเป็นหลักอะไรด้วยนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นสันนิษฐานว่าจะเป็นสาเหตุในการพูดคุยกันแล้วก็อาจจะไม่ลงรอยกันหรือไม่ราบรื่นนะคะทำให้มีการส่งเสียงดังกันนะคะมีปากเสียงรุนแรงนะคะจากนั้นกำนันนกก็ออกจากโต๊ะไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ในพื้นที่ที่มีการกินเลี้ยงกันอยู่ค่ะทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
เดินเข้ามาที่โต๊ะของ สารวัตรนะคะก็มีการชักปืนเลยใส่ทั้งสองท่านก็ยิงใส่สารวัตร7 นัดนะคะแล้วก็อีกตำรวจท่านหนึ่งท่านรองผู้กำกับก็ได้รับบาดเจ็บนะคะจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าหลังจากเกิดเหตุนั้นนะคะทาง
อืม
ท่านผู้บังคับบัญชานะคะโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งถือว่าเป็นลูกน้องในสังกัดท่านด้วยนะคะท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชท่านก็มีการรายงานถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านก็มีการสั่งการให้มีการจัดทีมในการไล่ล่าผู้ที่ก่อเหตุนะคะก็ทราบชื่อก็คือนายหน่องนะคะหรือนายธนันชัยมั่นนาคนะคะซึ่งเป็นลูกน้องของกำนันคนดังนี้เหมือนกันนะคะตอนนี้นะคะก็มีการขออนุมัติและก็ศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะตำรวจก็กำลังมีการสืบสวนหาเส้นทางการหลบหนีอยู่นะคะก็ทางตำรวจทางท่านผบ.ตร.ก็บอกด้วยนะคะว่าถ้าหาก
ค่ะ อืม
การติดตามจับกุมแล้วเขาขัดขืนอะไรเงี้ยก็ให้อนุญาตให้มาตรการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการดำเนินการได้
ค่ะ อืม
วันนี้นะคะทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะท่านก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลนครปฐมค่ะก็ไปเยี่ยมอาการพันตำรวจโทวสินทร์พันปีนะคะรองผู้กำกับการที่ถูกยิงที่แขนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็ ท่านก็สอบถามถึงอาการแล้วก็ให้เล่าถึงเหตุการณ์นะคะซึ่งอาการของพันตำรวจโทวศินก็คือได้รับบาดเจ็บที่แขนก็ไม่ได้สาหัสอะไรนะยังพูดจาคุยรู้เรื่องนะคะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของศพของสารวัตรนะคะที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะตอนนี้นะคะคาดว่าน่าจะนำศพมาทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นส่วนในเรื่องของคดีคงจะต้องติดตามกันต่อไปว่า
อืม ค่ะ
ตำรวจอาจจะมีมาตรการหรือมีการติดตามจับกุมอย่างไรล่าสุดทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็มีการออกประกาศจับแล้วนะคะสำหรับนายหน่องนะคะที่ก่อเหตุยิงตำรวจเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นมีเบาะแสยังไงก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่ชุบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ออกประกาศจับกันเรียบร้อยนะคะนายธนันชัยมั่นหน้านะคะหรือหน่องนะคะที่ก่อเหตุยิงตำรวจเสียชีวิตนะคะก็
ค่ะอืม ค่ะ
ผบ.ก็พูดมาเสียงชัดเลยค่ะว่าหากสู้ไฟเขียวก็ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดทันทีค่ะ
ค่ะ นะคะ